สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเด่นหลักหน่วยล่าง งวด 3 ตัวมา 1 ตัว งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ถูกมาแล้ว 8 งวดติดต่อกัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 10 บวกด้วยแถวที่ 16 ได้เท่าไหร่มาบวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 เรามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เดือน 9 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 1 เดือน 9 ปี 63 9 บวก 9 เป็น 18 18 บวก 7 เป็น 25 25 บวก 6 เป็น 31 31 บวก 9 เป็น 40 40 บวก 1 เป็น 41 ก็จะได้เลขเด่น 1 40 บวก 2 เป็น 42 ก็จะได้เลขเด่น 2 40 บวก 7 เป็น 47 ก็จะได้เลขเด่น 7 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 57 เข้าเลข 7 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 เดือน 10 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 เดือน 9 4 บวก 0 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 17 17 บวก 1 เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 17 บวก 2 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 17 บวก 7 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 59 เข้าเลข 9 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 2 ต่อไปงวดที่ 16 เดือน 10 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 เดือน 10 3 บวก 8 เป็น 11 11 บวก 3 เป็น 14 14 บวก 5 เป็น 19 19 บวก 7 เป็น 26 26 บวก 1 เป็น 27 ก็จะได้เลขเด่น 7 26 บวก 2 เป็น 28 ก็จะได้เลขเด่น 8 26 บวก 7 เป็น 33 ก็จะได้เลขเด่น 3 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 38 เข้าเลข 8 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 3 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 เดือน 11 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 เดือน 10 8 บวก 0 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 9 เป็น 19 19 บวก 1 เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 19 บวก 2 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 19 บวก 7 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 40 เข้าเลข 2 เข้าเลข 0 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 4 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 เดือน 11 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 เดือน 11 0 บวก 4 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 5 เป็น 14 14 บวก 1 เป็น 15 ก็จะได้เลขเด่น 5 14 บวก 2 เป็น 16 ก็จะได้เลขเด่น 6 14 บวก 7 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 46 เข้าเลข 6 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 5 ต่อไปเป็นงวดวันที่ 1 เดือน 12 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 เดือน 11 7 บวก 6 เป็น 13 13 บวก 1 เป็น 14 14 บวก 2 เป็น 16 16 บวก 7 เป็น 23 23 บวก 1 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 23 บวก 2 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 23 บวก 7 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 84 เข้าเลข 4 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 6 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 เดือน 12 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 เดือน 12 0 บวก 9 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 7 เป็น 20 20 บวก 9 เป็น 29 29 บวก 1 เป็น 30 ก็จะได้เลขเด่น 0 29 บวก 2 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 29 บวก 7 เป็น 36 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 70 เข้าเลข 0 หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 7 ต่อไปเป็นงวดที่ 30 เดือน 12 ก็จะใช้ผลงวดที่ 16 เดือน 12 0 บวก 3 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 17 17บวก1เป็น18ก็จะได้เลขเด่น8 17บวก2เป็น19ก็จะได้เลขเด่น9 17บวก7เป็น24ก็จะได้เลขเด่น4ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ19เข้าเลข9หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่8เรามาดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะให้เลขเด่นหลักหน่วยล่าง ของงวดที่จะถึงนี้ เป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่30เดือน12 0บวก6เป็น6 6บวก8เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก9เป็น26 26บวก1เป็น27ก็จะได้เลขเด่น7 26บวก2เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 26บวก7เป็น20เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3ดังนั้นสูตรนี้จะให้เลขเด่นหลักหน่วยล่างงวดวันที่17มกราคมปี64ได้แก่เลข3เลข7แล้วก็เลข8นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ